สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อีซูซุมหานครสาขาปิ่นเกล้านะคะ วันนี้พบกับเซลล์แอมมี่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาลูกค้ามาดูรถในสต็อกกันนะคะ อันนี้จะเป็นรถที่รอส่งมอบลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะแน่นๆเลยนะคะ สต็อกของเรา เดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันค่ะ คันแรกของเรานะคะจะเป็นตัว Space Cab นะคะ Highlander 1.9 LDA นะคะ สีเทาแลมโบนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะ รถก็จะจอดเรียงกันแบบนี้เลยนะคะ รอลูกค้ามารับนะคะ ส่วนคันนี้จะเป็นตัว V-Cross นะคะ ตัว V-Cross ขับ 4 ของเรา ก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ จะได้เป็นแม็กสีดำแบบนี้เลย ค่ะเป็นตัว ขับ 4 นะคะ ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Spark 1.9S นะคะ สีขาวนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้านะคะที่จะนำรถนะคะไปวิ่งงานนะคะ ติดตู้นะคะ หรือว่า ติดคอกนะคะ ไปวิ่งงานวิ่งเคอรี่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดู อันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบนะคะ สีเทาแลมโบก็สวยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3.0 นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัว Cab 4 1.9S นะคะ ตัว S นะคะ ปี 2023 เราก็จะมีสีเทาแลมโบมาให้แล้วนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับลูกค้าที่ไปใส่เป็นแม็กนะคะ แต่งซิ่งได้เลยนะคะ แบบนี้ หล่อๆนะคะ สายซิ่ง สำหรับปี 2023 ก็จะมีเป็นหน้าจอนะคะมาให้พร้อมกล้องมองหลังเนาะ นี่นะคะตัว S แล้วก็มีกล้องมองหลังให้แล้วนะคะสำหรับตัว 2023 นะคะ แล้วก็ต่อไปเราไปดูตัวสีเทาแลมโบ4ประตูนะคะ อันนี้ก็จะได้เป็นแม็กแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัว ZP นะคะ ลูกค้าจะได้แม็กเหมือนตัว M เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น4ประตูนะคะ X Series นะคะ ก็จะแต่งเต็มๆอย่างนี้เลยนะคะ มาจากโรงงานเนาะ กระจังหน้าสีดำตัดกับสีแดงนะคะ แบบนี้เลย ก็ล้อแม็กนะคะ ได้แบบนี้เลย ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น4ประตูตัว LDA นะคะ ลูกค้า นี่จะเป็นโฉมปี 2023 นะคะ ค่ะ อันนี้เป็น4ประตูตัว Z นะคะ นี่เราก็จะได้ล้อแม็กลายนี้เลยนะคะ สีขาวมุก อันนี้ก็ตัว Z เหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว Spec Cab S นะคะ เป็นตัวปี 2023 เหมือนกันค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะเป็น mu-X นะคะ ตัวปี 2023 เหมือนกันค่ะ นะคะ ปี 2023 ก็จะได้ล้อแบบนี้มานะคะ นี่ล้อแม็กลายใหม่เนาะ นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่มีโครงการจะออกรถหรือใช้รถเร็วๆนี้นะคะ ไม่ว่าจะใช้รุ่นไหนลองทักเข้ามาสอบถามที่เพจของเราดูได้นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งเนาะรถในสต็อกของเราเรามีอีกเยอะเนาะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ทักเข้ามา ที่เพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำอยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ